ก็อยู่ที่เรา จะเบิกได้ก็คือสิทธิ์ของเราไม่ใช่สิทธิ์ของเขา เห็นไหมครับเราไม่มีแนวคิดอย่างนี้ต่างหากที่จะไป แดล็อกกับทางฝ่ายเขาให้อย่างสุภาพสุภาพนี้เป็นต้น
หนูเคยคุยแล้วค่ะคุณลุง หนู
นะแหมถ้าคุยกับลุงนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเอาสัญญามาเลยอย่างเงี้ย ยอม รับรองได้ 100% ไม่กล้าหรอกครับเซ็นสัญญาบอกไงกันนะ แกแปลว่า วิทยาศาสตร์แขนงนั้น แน่ไม่จริงจึงไม่กล้า มีสัญญา ผมพูดงี้ แปลว่ากำลังพลิกขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เป็นขั้วโลกใต้หรือเปล่าไม่ทราบนะ อย่างไรก็ตามครับสังคมต่อไปนี้ มันจะมีสิ่งที่ลุงกำลังพูดนี้ เกิดขึ้นไม่น่าจะเกิน15 ปีนับจากคำพูดวันนี้เป็นต้นไป เพราะว่าผมมัน76เข้าไปแล้ว ลูกสาวแม่ยายผมเป็นพยาบาลด้วย เพราะฉะนั้นพอที่จะรู้เนื้อในอยู่แล้ว แต่ผมเองผมก็ไม่เคยนำเอาสิ่งนั้นมาพูดจาผ่านสื่อ แต่ทางฝั่งคุณก็ถือว่าแชร์นะครับ
ค่ะ
เรามาแชร์กันรับรู้กัน ภาวะทั้งนี้ในการที่ใช้เวลาขนาดนี้ผมต้องการที่จะอยากจะให้ทางฝั่งใจคุณได้อย่างสงบมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเสียงผมจะรู้ว่ามันมีศักยภาพในส่วนตัวของเสียงผมเอง จะทำให้ผิวพรรณร่างกายของคุณเนื้อเยื่อมันจะนะปรับตัวได้ดีขึ้นง่ายขึ้นเร็วขึ้น นะผมก็หวังเป็นเช่นนี้นะวันนี้เนาะ
หนูก็หวังเป็นเช่นนั้นค่ะหนูอยากหาย
ครับเรามีความหวังตรงกัน
อยากมีชีวิตอยู่ต่อค่ะ
ครับเข้าใจครับ อย่างที่ว่าเนี่ยแหละ ก็ลองไปต่อรองกับนายแพทย์นางแพทย์นางสาวแพทย์ก็ดูนะครับว่าอย่างที่เราคุยกันวันนี้แล้วท่านเหล่านั้นจะ ว่ายังไง หรือว่าจะเดินหนีต่อหน้าผมก็ไม่ทราบนะครับ ผมจะรู้เรื่องนี้บรรยากาศอารมณ์พวกนี้รู้แน่นอน นะรู้แน่นอนเพราะว่าทางฝั่งผมรู้มากกว่านี้ด้วยแต่ สังคมไทยเรามักจะ ไม่ค่อยจะยอมรับความจริงกัน ครับ ผมก็ประเภทเข้าหมู่กาก็เป็นกาบ้างก็ไม่เสียหายแต่ประการใด โอเคนะเรามาแชร์กันตรงนี้ให้ ได้กรุณาพิจารณาครับท่านอยู่หน้าจอที่รบจะอย่าไปเบลมใครฮะเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วไป แต่นาทีนี้น่าจะเริ่มต้นคิดกันใหม่ได้พอประมาณหรือไม่ ต่างๆเหล่านี้นะครับ โอเคเนาะ พรุ่งนี้จะลืมโทรศัพท์ 9:30 นนะครับ
9:30นะคะ
แล้วก็มาแชร์กันใหม่ทีนึงวันบายวันผ่านโทรศัพท์นะครับ
ค่ะ
โอเคครับตกลงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะค่ะสวัสดี
ก็ด้วยความยินดีครับด้วยความ